เตรียมพร้อมแล้วครับ เราจะมาสำรวจคันนาที่หลังจากฝนตกเมื่อวันที่สองตอนบ่ายๆนี่ อย่างหนักหน่วง และน้ำตรงนี้ก็ลด อ่านี่มองเห็นใจไกลๆเลยครับนั่น หักอีกครับหักใกล้เคียงกันนี่แหละ
ที่เดิมๆ
ที่ไม่ใช่ที่เดิมนะไอ้วันก่อนฝั่ง
แต่คณะเดิม
ฝั่งตะวัน ตก อันนี้ฝั่งตะวันออกนาเดิมครับเพราะว่า <coughs> น่าจะระบายน้ำไม่ทันครับไม่ใช่ว่าไม่มีระบบระบายน้ำครับ ระบายแล้วไม่ทันครับเพราะว่าฝั่งทางนู้นเราก็มีท่อทางนี้เราก็มีท่อน้ำล้น แต่หนักจริงๆครับวันนั้น เพราะว่าฝั่งทางนู้นนี่มันมานะครับแปลงมันเนี่ย แปลงมันนี่หกเจ็ดไร่แล้วนาทางนู้นเราก็ไม่ได้มีคันนานี่ นี่แล้วก็ฝั่งทางนู้นเราก็ปล่อยมาเต็มที่ครับนี่ครับ ดูความใหญ่อลังการของเขาครับ
ใหญ่กว่าเดิมเยอะ
ใหญ่กว่าเดิมครับนี่แหละมันก็ต้องมีการพัฒนาไปหน้าอีกนะยานะ
ท่ออยู่ตรงนั้นเอง
ท่ออยู่ตรงนี้แต่ท่อตรงนี้ปิดครับไม่ได้เปิดระบาย มันจะมีระบายน้ำล้นทางนู้นแต่ทางนี้นี่มันจะมีแบบระบายตรงนี้เนี่ย อย่าครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูเลยจะลงไปวัดซิว่ามันจะ มีความลึกขนาดไหนครับไอ้ยา อ่ะฮะ ตึบตึบ อ่าลงจากดินเดิมไปนี่ เดี๋ยว นี่
อ๋อไม่ลึกเท่าไหร่
เกือบถึงหัวเข่าครับลงจากดินเดิมกว่าจะปั้นให้เต็ม แล้วขึ้นมาจากนี่ก็อ่ะตีรวมๆไปก็ประมาณสักเม็ดหนึ่งครับ นี่ต้องใช้พลังงานไป หลายพลังงานเลย หลายแคลอรี่อยู่ นี่ไม่มีน้ำเลยครับเกลี้ยง นี่เลยครับนาดินทรายเนี่ยความหวั่นใจของเราถ้าฝนตกหนักๆเนี่ย เพราะว่าระบบ นี่ครับ <laughs> กว่าจะปั้นให้มันถึงดินเดิมเนี่ย นี่ครับเอาไอ้ตรงนี้เลยก่อน
ไม่ถ้าไม่หักอปูก็จะไม่มีงานทำไง
อ๋อ ไม่งั้นก็ เดินอ้อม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 ก็จบแล้วใช่ไหมแสดงว่า
เออ เดินไปเดินมาก็จบ
อ๋อ แสดงว่าเขาอยากให้ไอ้ปูได้ออกกำลังกายตลอด ฮะ นี่ นี่การการปั้นก็จะต้องดึงอันนี้เลยก่อนครับ ให้มันถึงดินเดิมก่อน โอ้โห งานเบาๆอีกแล้ว
คลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวอัปเดตให้ดูอีกทีตอน
ครับ ตอนปั้นเสร็จครับ
ปั่นเสร็จสวัสดีค่ะ
ครับอ่าบ๊ายบาย